เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้สายยูทูบเบอร์นะคะที่มีเหล่า FC แฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์แล้วก็หนุ่มคิวเทโอปาแหมบอกเลยนะคะว่าเวลาที่ทั้งคู่นี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันทีไรเนี่ยโอ้โหโซเชียลสะเทือนเอามากๆจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะคะเหล่า FC แฟนคลับเองเนี่ยก็จับจิ้นคู่นี้เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมีแต่ความเฮฮาแล้วก็โบ๊ะบ๊ะสุดๆเลยก็ว่าได้แล้วก็ทันกันเอามากๆจริงๆคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใดๆเนี่ยก็คือว่าเป็นที่รู้กันดีในหมู่มวลแฟนคลับแหละค่ะว่าสาวเบสรักวนีแล้วก็หนุ่มคิวเทโอป้าทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วทีนี้ล่าสุดนี้เลยก็คือว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากนะคะเมื่อทั้งคู่เนี่ยมีถ่ายรายการด้วยกันคุณผู้ชมก็คือว่าทางด้านของหนุ่มคิวเทโอป้านะคะไปถ่ายรายการของสาวเบสรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นี่แหละแล้วทีนี้ทั้งคู่นะคะก็มีภาพที่ถ่ายร่วมเฟรมกันออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันซึ่งงานนี้บอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะแยะเอาจริงๆคุณผู้ชมค่ะทั้งบอกว่าไปไหนคะรอชมรอเลยจ้าแล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าจะรอชมทั้งคู่ไปด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนี้เองคุณผู้ชมคะยังมีแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะบอกว่าหวังเสมอลึกอยู่ในใจหวังมาตลอดและจะหวังตลอดไปว่าสักวันเขาจะรักกันนั่นเองคุณผู้ชมคะและนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะก็คือว่าทางด้านนะคะเบสคำสิงแฟมิลี่นะคะแฟนเพจแฟนคลับของสาวเบสเองเนี่ยก็ได้มีการเอาคลิปนะคะสตอรี่ ไอ จี จากสาวเบสที่ถ่ายกับหนุ่มซิมคิวเทโอป้าเนี่ยมาลงในอินสตาแกรมนะคะแล้วทีนี้บอกเลยค่ะว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ FC แฟนคลับชาวเน็ตรายอื่นๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะค่ะคุณผู้ชมทั้งบอกนะคะว่าซิมควรมีแฟนแบบเบสและเบสก็ควรมีแฟนแบบซิมไม่มีทางเลิกกันง่ายๆคนทรง take care ทั้งคู่แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกด้วยนะคะที่บอกว่าน่าจะคบกันนะดีที่สุดและนอกเหนือจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็มีนะคะความเห็นต่างจากเหล่า FC แฟนคลับค่ะที่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเอ็นดูเพื่อนรักน่ารักมากเพื่อนคู่นี้เพื่อน love ที่น่ารักรักสองคนนี้ด้วยค่ะเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักแล้วก็มีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยนะคะที่บอกว่าคู่นี้ถือเป็นคู่เพื่อนที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักเอามากๆก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้เองเนี่ยนะคะทั้งคู่เนี่ยสาวเบสรักวนีแล้วก็หนุ่มซิมคิวเทโอป้าเนี่ยทั้งคู่นะคะถือเป็นคู่เพื่อนที่สนิทสนมกันเอามากๆนั่นเองหากใครที่ติดตามคู่เพื่อนคู่นี้ก็สามารถติดตามได้นะคะว่าทั้งคู่เองเนี่ยจะมีผลงานอะไรนอกเหนือจากนี้ร่วมกันออกมาให้แฟนๆได้ดูกันอีกก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ